นี่เรียกว่าเล่าเข้าปากก็พูดความจริงในใจของเลขาเฉียวยังมีนายอยู่ไง
แต่เขากับซูจ้วน
ถ้าเขายังชอบสูจ้วนก็คบกันนานแล้วเว้ย แต่ตอนนี้พวกเขาเนี่ยยังไม่เริ่มต้นกันเลย นายยังมีโอกาสชนะมากกว่า
ก็ใช่ อีกอย่างตอนนี้เขาตั้งท้องลูกฉัน
อะไรนะ
ฮะ
นี่อะไรกัน
อืม
คุณผู้หญิงไปไหนครับ
คุณพยาบาล แฟนผมเป็นยังไงบ้าง
แฟนของคุณ
คนไข้ที่เพิ่งออกไปเมื่อกี้ชื่อเฉียวจิ้ง
แฟนคุณตั้งครรภ์คุณไม่รู้เหรอคะ กลับบ้านไปดูแลดีๆนะคะ
แล้วจะทำยังไง
ฉันจะไปคุยให้รู้เรื่องตอนนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายอย่าเพิ่งใจร้อนไป
เฮ้ย
ตอนนี้เขากำลังโมโหนายอยู่ไม่ใช่เหรอพูดตรงๆนะตอนนี้นายต้องอยู่ข้างเขาถูกไหม
อยู่ข้างเลย